อืม อืม ก็ได้อยู่เด้อ พี่น้องเมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดนะจ้ะ โมเมนสิบหกเมื่อคืนเด้ สิบเจ็ดหอบเอาคือเก่าเอาคือตั้มแท้
จำอยู่ส่วนสิปวดท้อง
หอบ สวัสดีจ้าพี่น้องพอกันวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พาพี่น้องมาหากินนุ่มที่เก่านั่นแหละนี่นมพอหูมัน มันหังเป็นหู หูออกหรือหูเข่าล่ะ ต้องใส่เป็นหูออกเพราะว่ามันเป็นหูใหญ่ๆนี่เนาะ นี่จ้ะ ย่างแรกก็เก็บน้ำเงาไม้สักก้อนหาหายางน้ำเงาไม้หาเก็บที่มันขึ้นมาจากหูเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมาหลุนน้ำกันจ้า พอแล้วตัวหนึ่งลดลงมา
ผ้าผ้าเลยบ่
ปกแรกบัดนึงนี่ตัวแรกพี่น้อง พอแล้วพี่น้องนี่ตามันขึ้นมา มีแมงมุมพร้อม
มุ่มหาหากิน
โอ้ มาเข่าไฟเฮาพี่น้องทุ่มหนึ่ง
สองโต
มือนี่หาเก็บน้ำเงาใหม่กับบ่มี จักสิเป็นจังไดล่ะในหลอด สี่หัดตูก็เอา
โอ้ที่นู่นน่ะ
<laughs> แล้วโลดขันมีแมงเมาติ โอ้ยมือนี่เด็ดเศร้ากับว่าดี
อยู่ข้างมันมา
อืม
สี่ห้าหก เจ็ดนั่นน่ะ
ฮะ
โอ้มันบ่มีเนาะ
โอ้นี่พี่น้องยุ่งเงาไหม
คิดว่ามาสิมาเอาแบบไหนก่อนเขาเอาแบบที่คือจีน มันบ่มีนี่แบบคือเคยมีก็คือว่าซั่นมากันมาแต่สิมาคิดว่าสิมาเอาแบบไหน
อ่า นี่
ไม่ได้ก็เศร้าเว้ยหลอดนึง
บัวสองกันเก็บไหม ได้ ได้หก
สิบ
นะมือนี่มันว่าเขา ไฟมันเดือนมันแจ้ง
สิบเอ็ด อ้า
ฟาดคือหลายแท้
ผมไปเศร้าหนึ่งหลอดนี่นั่น
เอาอุ้ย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  คือตาหักแท้ สาม ขึ้นมาก็ดี
ของเจ้ามันจะมี
เขาหลอดสองหลอดที่เด็ดอยู่บ่
เงี้ย มันไม่ดีกับใบเลย
เออหลอดแม่นกได้ห้าสิบ แล้วคือหมาน
นั่งนุ่ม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 
เฮาผันได้เศร้า
ดินดินดิน
อืม อืม ก็ได้อยู่เด้อ พี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเด้อจ้า บ่แม่นสิบหกมื้อเมื่อคืนเด้ สิบเจ็ดหอบเอาคือเก่าเอาคือต่ำแท้
จำอยู่เสียงสิปวดท้อง
หอบ คันหลอดนี่ยามใดเฮาบ่ได้นับเนาะ
ออกมามัดข้างนอกก็มีเลย
นี่
แล้วมึง สาม ห้า
หลอดนี่มีแต่แมงเมา
หก
อืม
สอง
ถือหยัง
สามถือไฟสี่ ห้า ผมไม่ได้นับป่ะ คิดง่ายๆ
ถือหยังคือวางสั่น
สิบเจ็ดเดี๋ยวยุกกลาง แปดสิบเก้า ตายง่ายหอยเครื่องขึ้น
หลุดลงสิน่ะ
อืมพวกพวกอยู่นี่
ปีกัน
เออเออมันก็บ่ได้ดูดออกมากระดิ่นอยู่กับพี่น่ะเย็น
บ่
เออมันติดเหรอติดอันที่หูเหรอ
ปวดนี่ปวดนี่แป๊บ แมงเมาเขาหู
ยี่สิบเจ็ด
พี่น้องเอ้ยแมงเมาเขาหู นี่มันดอกคมไม่ใส่ไฟ
สามสิบไม่เกิด เอาไปรับไฟรับไฟมาตองไฟเขารถเย็น
อืมทางดิ อายุได้ทาง เล็บเล็ม โอ้ยุ่งเหงาใหม่นี่ดีคัก
เอาหัวไปโค้ รับไฟ
หมดแล้วพี่น้องหมดหลอดไฟแล้ว ตอนนี้ทุ่มสามสิบสองนาทีเขาใส่เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ห้องหนุ่ม เบิดได้บ่ซ้ำเมื่อคืนนั่นห้องลุงปี ไหนเบิ่งห้องลุงปีลุงปีเราได้อยู่ ขอบคุณพี่น้องด้วยจ้ามื้อนี้มีกินมาฝากพี่น้องซ้ำนี่มื้อหน้าจังพอกันไหม มื้อนี้หนุ่มก็ลุงปีสวัสดีค่ะ เก็บของเมื่อ